สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 23 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นเข้า2ฮานอยนะเมื่อวานนี้นะเข้าเป็นหวยฮานอยปกตินะ ปกติเข้าเป็นตัวเน้น 30114 ให้ 4 กับ 7 นะฟัน 4 นะเข้าแบบเน้นๆเลย 1441 หวยฮานอย VIP 939 แล้วก็ 27 นะ27 ได้อยู่นะ อยู่ใน 6 คู่อยู่นะ 7227 นะ ให้ 4 กับ 7 เนาะ เมื่อวานให้ 4 ให้ 7 ให้ 1 มาหมดทุกตัวเลย สำหรับนอยพิเศษ 525 แล้วก็ 75 นะ เสียดายเนาะ ไม่มี 75 นะ มีแต่ 45ผมคิดว่าจะเป็น 4 นะ ผมก็เลยเอา 48 แล้วก็ 45 นะ ไม่มี 75 เลย เสียดายมากเลยเนี่ย สำหรับกาซาดนะครับ 98920 นะ ให้ 1 กับ 2 นะ คิดว่าจะเป็น 1 เนาะ 14 แล้วก็ 10 นะ ไม่เอา 0220 02 ไม่มีเข้าแค่ตัวเด่น มาตามกันต่อนะครับผม มาตามงวดนี้กันต่อเนาะมาเริ่มจากฮานอยกาซาดกันเลย หวยฮานอยกาซาดนะครับ วันนี้ได้ 9 กับ 8 9 กับ 8 นะครับ ก็จะมี 93 94 95 นะครับผม 83 84 แล้วก็ 85 นะครับ กัน 90 80 91 แล้วก็ 81 9 มา ฟัน 9 นะครับ ก็จะมี 95 95 เนาะ 94 93 แล้วก็ 83 8 8 8 8 4 ดีกว่า 93 94 95 แล้วก็ 84 นะครับสำหรับฮานอยแรกฮานอยกาซาดนะก็จบไปแล้ว ขอให้จอเข้าแล้วกันสำหรับกาซาดเนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับ4กับ5นะ4กับ5นะครับก็จะมี41 46 49นะครับผม51 56ตามด้วย59เนาะกันนะครับ48 58 48 58นะ42แล้วก็47นะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวนี้ก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี41 51 46แล้วก็49นะครับผม หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว4กับ5วันนี้3นอยก็นี่เลยทุกคนนะ4กับ5นี่แหละนะ เอาเด่นเหมือนกันนี่แหละ <coughs> เลขเด่นเหมือนกันนี่แหละ ถึงจะเข้าน้อยแต่ก็ยังเข้านะครับนะ ลองทำแบบแยกดูแล้วนะแบบ ทำแบบแยกแล้วมันไม่ค่อยจะเข้าเลยนะจริงๆนะ ฮานอยนะครับต่อไปก็จะเป็นปกตินะ4กับ5 4กับ5นะครับ46 47 49นะครับผม56 57แล้วก็59 59เนาะกันนะครับก็จะมี42 52 40แล้วก็43 4แน่นอน มี4มาแน่นอนทุกคน ตัวเน้นก็จะมี นะตัวเน้นนะครับก็จะมี46 47 49แล้วก็59นะครับผม หวยฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอย VIP นะ4กับ5นะครับก็จะมี41 41 49 46 51 59แล้วก็56นะครับกันก็จะมี47 57 42นะ43 42แล้วก็43นะครับผม4เนาะ4แน่นอน ตัวเน้นก็จะมี41 49 46 41 49 46แล้วก็51นะครับผม นะ3 5 4น้อยวันนี้นะครับก็จบไปแล้ว เน้น4กับ5นี่แหละวันนี้ ขอให้มาแล้วกัน ขอให้เข้าอีกเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับ3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี4มี5แล้วก็มี9นะครับผมนะ4 5 9นะครับพี่ๆเอาตัวเด่นมาจากคู่กับเลข4เลข5แล้วก็เลข9ได้เลยนะ มีมาเห็นอย่างแน่นอน4 5 9วันเนี้ย ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ